เลยนี่
ว่ายายมวนมาพูดเรื่องตับตม
สวัสดีครับยาย วันนี้มาทำอายมาทำอาย
มาดูลิเกค่ะ
มาดูลิเกจ้า
คนกันไหนคนกันไหน
คนที่ไม้
คนพิมาย
จ้า
โอ้
ซอยสาม
ต้อยหล่ะ
ลังกา
ลังกาเนี่ย
จ้า
ลังกา
จ้า
ลังกาอยู่แถวไหน
กาอยู่แถว ปันลังกาน่ะ
โอ้ยแกก็เคยไปกัน
เอาทำไมรู้
บ้านบ้านฉันแกก็ไป
เอารู้อีกแล้ว โอ้ยโกหกไม่ถ่ายก็คนสวยนะครับ
ไม่เนียนที่สามหนูไหม
เรียนก็จำแกได้กิน
จำได้เนี่ย
บ้านนู้
ยายยายชอบชอบดูลิเกเนี่ย
ชอบปะวะ
เนี่ย
ยายไม่เคย
ไม่เคยดูเนี่ย
เนี่ย
ถามจริง
สองขณะนี่ก็เคยติดใจอ่ะ
ไปดูแล้วชอบใจ
คณะนี้เน้นเต้นนะถึงเวลาก็เต้นเต้นร้องเพลง
นี่
ยายต้องลุกนะครับ
พาไปดูป่าตะเคียนติดใจเราเลยมาอีก
ยายไม่เคยดูลิเกเลย
เอานี่ครั้งแรกนี่เนี่ย
สอง ข้างสอง
ครั้งสองติดใจเลยมาอีก
ภาษาเดียวกัน
ไหนภาษาเดียวกัน
พวกลิเกนี่แหละ
เอายายร้องอะไรเนี่ย ลองขึ้นดูลองขึ้นดู
ขึ้นอะไร
ขึ้นลิเก
ภาษาเขมรน่ะนะ
อาเขมรนะชอบผมชอบฟังเอาลองฟังดูเอาลองขึ้นนิดนึงเนี่ย
อ๋อ
ร้องไม่เป็นดอกแต่พูดกระเหม็น
เอาลองพูด
พูดว่าไง
เอาสวัสดี
จุงกะ
ยุงกะครับมากินมากินขนมก็ป้าหน่อย
โมโมโหบายโหบซามโหบนุ่มโหบเจก
โหโอ้ ของแท้ของแท้ ไม่ใช่หนีออกไม่หนีไม่ใช่หนีจากนั้นมานี่ ต้องต้องกลับไปส่งคืน <laughs> อยู่กับยายใหญ่ครับมาสนุกสนานวันนี้ก็มา พี่น้องบ้านเองคนพิมาย คนลังกาใช่ไหม
ใช่
ตำบล
เนี่ย
จ้า
ตำบลลังกา
อีวัง
ทางไปทางไอ้ชุมพวงอันนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ได้
โอ้ยแกก็ไปเล่นอีวังที่ก็วัดคู่น่ะนะแกแกจำไม่ได้นี่
ลุยเลย
เรดา
ญาติญาติพี่น้องผมก็อยู่ลังกาก็มีครับ
วัดช้างคู่น่ะนะแก
เนี่ย
จ้าวัดพัฒนารามอ่ะนะ
ลุยกัน
ลุยแหละลุยแหละ
ไม่ไม่มาแต่เช้าไปตั้งจองข้างหน้านะมันมันอยู่ข้างหลังมันเนี่ย
ก็ทำไมแกไม่ตั้งคอย
เคยล้างรถอยู่แต่ตีสองวะ มาไม่ทันเนาะเกรงใจ
โอเคครับคนบ้านหนอนไอ้ตำบลลังกาอำเภอพิมาย
คนสวยฉากของเขา
ครับวันนี้สามพฤศจิกายนแปดครับก็มาดูลิเกกล้วยหอมครับยายต้องอยากสุขภาพดีเด้อพอขึ้นตึมๆก็พากันลุกขึ้นตึงดึงดึงเด้อเด้อ
โอ้ยมันไก่แกเอ้ยมันไก่เวที
โอ้ย ยายอย่างชอบ นี่แหละหมายเลขหนึ่งเลย
เนี่ย
แต่ว่าอยู่ไกลโพด
เนี่ยสำเนียงออกรอเรือรอเรือเนี่ยมันชัดเจนขแมขเมน
นะ
ยายชื่ออาย
ชิทิพ
ชื่อทีพยายชื่ออาย
ทิพทิพทิพ
ทิพชื่อมวนยายชื่ออาย
ค่ะ คุณยายน้อยค่ะ
ยายน้อยยายอาย
ถามเอาไปทำไมเนี่ย
ยายนั่นล่ะ ยายนั่นชื่ออาย ยายชื่ออายคนสวย
ใจบ่นักดอกใจเบา
ยาย ยายเบาอันนั้นอันนั้นนั่นยายนั่นยายน้อย โอเคครับ
อย่ามาน
มา ยายมานมาสนุกสนานครับ
แล้วแกอยู่ไหน
ผมฮะ
แกก็อยู่กัน แกเป็นเอง
ก็เป็นหนังไทยอยู่กันนี่เก๋อยู่เนาะไทยรูปเองเดี๋ยวได้ไว้ตลับ
ยายน้อยจำได้
โมลิงกะฮะยังไงจ๊ะ
ไหน ปรือเหาะ
เออ
ปรือเหาะแปลว่าปลาร้า
กะฮะกะฮะ
กะเหาะ
โมนใหญ่กะฮะ
แปลว่าอะไร <laughs> จำได้อีก <laughs> จำได้อีก
ยายก็เหาะอย่างไรจ้า
ก็ใช่